คนหน่อยสิทั้งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ยังไง
สรุปประมวลหน่อยนะเราในฐานะที่พี่วอในฐานะเป็นพี่โตสุด
อืม
แต่พูดถึงน้องๆหน่อยสิอีกสามคน
ผมว่ามันก็คือถ้าเกิดรู้สึกว่าเราเรามาในถูกที่ถูกสถานที่แล้วก็ถูกเวลาด้วย คือบางคนมีของแล้วแบบมาในพอดีอย่างเช่นไอ้บอลน่ะ
อืม
ก็คือ โอกาสมันมันเข้ามาเหมาะเจาะพอดีเลยปีนี้มันเกิดอะไรกับทุกหลายๆคนเยอะมาก
อืม
แล้วโชคดีที่โอกาสมันเข้ามาแล้วแล้วมันมีของที่เตรียมรับโอกาสนั้นน่ะบางคนโอกาสเข้ามาแล้วไม่มีของอะไรมันก็โอกาสมันก็ปล่อยผ่านไปมาแต่ว่าเนี้ยมันเตรียมพร้อมมาตั้งนานแล้วเออก็เป็นปีที่เป็นปีของของของทั้งสี่คนเลยผมผมรู้สึกว่า
หนูว่าห่วงน้องสุดเลยมีอะไรอยากจะบอกน้องไหม
นะฮะ
อ่ะยังไงไหนลองเล่า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วคือตอนตอนตอนนี้รู้สึกว่าเออมัน
อ่า
เนี่ยอย่างที่บอกโอกาสมันเข้ามามันคว้าไว้ได้แล้วต่อไปคือผมรู้สึกว่ามันมีมีแนวทางที่จะทำของมันแล้วมีอิสระอย่างเช่นตอนแรกก็เป็นห่วงอ่ะปล่อยไอ้นี่ไว้แล้วมันก็มีโปรเจกต์อะไรต่างๆมากมายที่จะทำอะไรเงี้ยปุ๊บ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 พอมาอยู่ด้วยก็สบายใจมันได้ทำ
ไอตอนนี้จะร้องแล้วเนี่ยจะร้องแล้วนะ
อ่ะพี่ล่ะลูกกับน้องอีกคนนึง
อ่ะถึงน้องพร้อมเหรอจริงๆก็เป็นปีทองของมันเหมือนกันนะแต่ว่าด้วยความที่มันเหมือนเลือกที่จะอยากเรียน
อืม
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 ซะมากกว่าอะไรเงี้ยแบบเน้นที่จะเรียนนู่นนี่นั่นก็อ่ะไม่เป็นไรก็มันเป็นคนตัดสินใจก็ให้มันทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถ้ารู้สึกว่าการทำควบไปด้วยแล้วมันไม่มีสมาธิไม่มีอะไรจริงก็เป็นผลดีกับตัวมันเองเหมือนกันนะเพราะว่า
อืมนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นการรักษาเครดิตตัวเองด้วยถ้าแบบห่วงพะวงเรียนหรือว่าอะไรมากมายมันแล้วงานออกมาไม่ดีมันก็ส่งผลแย่กับตัวเราก็แต่ก็ก็รู้สึกดีใจที่มันก็โตขึ้นกว่าปีก่อนๆอย่างที่เห็นก็ค่อนข้างโตขึ้นอีกในระดับหนึ่งอะอย่างที่ผ่านมาเรียนก็ไม่ค่อยได้โฟกัสแต่พอนี้มาโฟกัสเรียนแล้วแล้วก็
ใช่ อืม
ก็อยากให้รีบเรียนจบแล้วก็มาทำงานดีกว่า